ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน วุฒิสภาโดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา นำโดยนายพีระศักดิ์ พอจิต สมาชิกวุฒิสภา ประธานกรรมการ ได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยาม เพ็งพานิชภักดี สมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยพลโทชัยยุทธ พร้อมสุข และนายชาญวิทย์ วสยางกูร กรรมการ อดีตสนช.เดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม 2564 ณ ที่ว่าการอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ เพื่อมอบหน้ากากอนามัย ชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือชุด PPE มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน และเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และอุทกภัย โดยมีนายราชัน สุนหัว รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ให้เกียรติต้อนรับคณะ และเป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อจะนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงประชาชนผู้ได้รับผลกระทบตามความจำเป็น และเหมาะสมต่อไปค่ะ โอกาสนี้ทางคณะได้แลกเปลี่ยนปรึกษาหารือกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ และผู้แทนส่วนราชการเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมถึงสภาพปัญหาในการควบคุมโรค และแนวทางการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ รวมทั้งได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน จากสถานการณ์อุทกภัย ณ บ้านโนนขุนทิพย์ ตำบลคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ทั้งนี้ว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยาม เพ็งพานิชภักดี สมาชิกวุฒิสภา ได้กล่าวให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ และประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ผ่านพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้ค่ะ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง